สวัสดีค่ะ นางไหมพยิปซีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมพยิปซี channel นะคะ ช่องแห่งการดูดวงทาง YouTube นะคะ วันนี้แม่หมอก็จะมาทำแรนดอมในหัวข้อเรื่องที่ว่า เออ เขาจะเอายังไงกับความสัมพันธ์ นะคะ เขาจะเอายังไงกับความสัมพันธ์ ก็ ใช้ได้กับ ทุกๆสถานการณ์นะคะ เราก็จะมารู้ใจเขากันว่า เขาจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นะ เขาจะเอายังไงนะ กับความสัมพันธ์นี้ทำไม ทำไม อะไรแบบนี้นะคะ มีคำถาม ตาแนวว้าว <coughs> ถามว่าเขาจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นะคะ คุณคือคนที่เขารักอะนะคะ ในใจเขารักคุณชื่นชมคุณชื่นชอบ ถ้าเป็นสถานการณ์แอบรักแอบชอบชอบมากๆ หลงรักเลยทีเดียว ถ้าเป็นสถานการณ์ที่ดีลกันแล้วเขารักคุณมากๆเลยนะคะ อ่าถ้าเป็นสถานการณ์ที่ move on แล้วเขายังรักคุณอยู่ แล้วเขาจะเอายังไงล่ะ ก็รู้แล้วแหละว่ารักนะอืม <laughs> แล้วเขาจะยังไงกับความสัมพันธ์ล่ะ เครียดอยู่นะเก้าดาบ เครียดมากเลยอะ ไม่รู้จะเอายังไงกับความสัมพันธ์เช่นเดียวกันค่ะ ตอนนี้นะคะเขา take action หรือเขาโฟกัสเรื่องของการงานการเงินนะ เหมือนกับว่า เขาก็รู้แหละว่าเขารักคุณ คุณก็รักเขา แต่เขาขอโฟกัสเรื่องของภาระหน้าที่การงานการเงินหรือความมั่นคงในชีวิตก่อน ยังไม่โฟกัสเรื่องความรักนะ ยังไม่โฟกัสเรื่องความรัก อืม ถามว่าจะเอายังไงก็คือยังไม่เอายังไงแหละนะ จากหน้าไพ่ที่ออกมาหลายใบ ยังไม่เอายังไงนะคะ อืม ยังไม่เอายังไง เขาโฟกัสที่เรื่องงานก่อนค่ะ ส่วนตัวคุณนะคะ เขา ก็ยังมีคุณอยู่ ต่อไป เขายังรักคุณอยู่เสมอ เขายังคิดถึงคุณ คิดถึง <laughs> เขายังคิดถึงคุณอยู่เสมอนะคะ <laughs> อืม เป็นการปล่อยไปก่อน ปล่อยความสัมพันธ์นี้ไปก่อนนะคะ คือเขายังไม่พร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องของความรักกับคุณก็เลยปล่อยคุณไปก่อน เขาเคลียร์ปัญหาก่อนนู่นนี่นั่น แต่เขายังรักและคิดถึงคุณอยู่เสมอ ยังไม่สามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์อะไรได้ตอนนี้นะคะ เขารอคอยคุณอยู่เงียบๆ เขาแอบมองคุณอยู่เงียบๆ แอบส่องคุณอยู่เงียบๆ ทั้งๆที่ไม่อยากพัฒนาความสัมพันธ์อะไรเลย เขาแอบศึกษาดูใจคุณอยู่ด้วยนะคะ ว่าคุณเนี่ยเวลาห่างกันหรือเวลาไกลกันหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นสถานการณ์นะคุณ action อย่างไรคุณโพสโพสโพส <laughs> โพส story อย่างไรอะไรยังไงเขาส่องคุณอยู่ตลอดนะคะ เขารักคุณค่ะนะยังไงเขาก็รักค่ะเป็นคู่รักคู่ครองอย่างแน่นอน แต่ว่าเขายังไม่มีอิสระมากพอนะคะ รอเขาเป็นอิสระก่อนรอเขาเป็น เคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างก่อนนะคะอืมตอนนี้ก็เลยเหมือนแบบว่าตัวเขาก็เลยนิ่งเงียบกับคุณเงียบไปนะคะเขารักคุณอย่างแน่นอนค่ะ ยังไงคู่นี้ก็ return นะ ถ้า move on กันแล้วยังไงก็กลับมาดีกันเป็นรักๆเลิกๆ off off on on ยังไงก็ตัดกันไม่ขาดนะคะ เป็นแบบอะไรที่รักกันมากชอบชอบพอกันมาก และเป็นความรู้สึกที่ดีๆ เป็นความรู้สึกที่ล้ำลึก อืมนะ ประมาณนี้ มาดูซิว่าเขาฝากมาบอกอะไรคุณ เขาฝากมาบอกอะไรคุณในวันนี้นะ เป็นสถานการณ์แบบ ยัง พัฒนาความสัมพันธ์อะไรไม่ได้แล้วก็เลยปล่อย คว้างลอยอยู่กลางทะเล ลอยทะเลจะจับเธอไปลอยทะเล <laughs> มาดูซิว่าเขาฝากมาบอกอะไรคุณในวันนี้นะคะ เขาฝากมาบอกอะไรคุณจ๊ะ เขาฝากมาบอกว่า ขอให้เธอมีวันที่ดี ขอให้เธอมีวันที่ดีหมายถึงว่าเขาก็หวังดีกับคุณเป็นรักที่บริสุทธิ์จริงๆนะคะ ไม่หวังสิ่งใดตอบแทน แล้วก็อยากให้คุณมีความสุข อืม อ่า ชัดเจนหน่อยเถอะ เขาคิดว่าคุณเองก็ไม่ได้ชัดเจนอะไรกับเขานะคะ ตกหลุมรักคุณน่ะ เขาเขารักคุณอยู่ยังไงก็รักคุณนะคะ เชื่อมั่นได้เลยว่ารักนะ แต่ว่าสถานะก็คือเป็นเพื่อนที่ดีที่สุด เป็นเพื่อนอ่ะ ยังไม่ได้เป็นแฟนอ่ะ ไม่พัฒนาความสัมพันธ์ไม่เอายังไงนะจ๊ะ เงี้ยเงี้ยเงี้ย ฉัน รักเธอ ฉันรักเธอมากกว่าที่เธอรู้เอาก็แน่แหละ ฉันก็ไม่รู้หรอกว่าเธอไม่ได้บอกฉัน <laughs> อันนี้พูดแทน เอฟ ซี นะคะ เอ่อ ไม่มีใครเข้าเข้าใจฉันเหมือนเธอหมายถึงว่า คุณกับเขาเข้ากันได้ดีอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ก็ยังไม่พร้อมพัฒนาความสัมพันธ์นะ สิ่งที่ดีที่สุดคือได้พบเธอ เขาก็อยากพบเจอนะ ไม่ว่าจะเป็นทางโซเชียลหรือตัวเป็นๆตัวจริง ๆ อะไรอย่างนี้นะคะ เขาอยากพบเจอคุณนะคะ ก็จบไปนะในแรนดอมนี้แม่หมอหวังว่าคลิปของแม่หมอจะทำให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ต่างๆให้กับแม่หมอนะคะ สนใจดูดวงส่วนตัว แอดไลน์ได้ที่ลิงก์ข้างล่างได้เลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ จากนางไหมไพ่ยิปซีซีซี